แคมปิ้งดึกหน่อยนะ วันนี้เรามาแคมปิ้งดึกหน่อยนะฮะโอ้โหมาจากต่างจังหวัดนะนี่ที่ บ้านสวนผาหินนะ บุรีรัมย์นะ โอ้โหเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเขามีทั้งบ้านพักนะ มีบ้านพักทรงนอร์ดิกด้วย นี่ลานกว้างนะ เนี่ยรู้สึกจะมีเต็นท์ เรามีเพื่อนนะวันนี้ไม่ได้เหมาลานนะเนี่ยเราจอดตรงนี้นะ เรามาถึงก็ทุ่มจะทุ่มหนึ่งแล้วนะมืดตึ๊ดเลย แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว กลาง ทำบ้านก่อน นี่นะตอนนี้บ้านเราก็เรียบร้อยแล้ว สบายใจได้ละ มาถึงสมุดแล้วเรา กลางตรงนี้เรามีเพื่อน บ้านอยู่นะ ไม่เหงาแน่วันนี้ สบายแล้ว ไอ้ตรงนี้มันเป็นบ่อนะเขาเรียกว่าบ่อหินนะเขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขาระเบิดเอาหินนะ ไปขายนะ ในลึกสามสิบเมตรนะตรงนี้เขาบอกน้ำไม่เคยแห้งนะ น้ำจะผุดออกมาจากใต้ดินนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าคงจะเห็นนะว่าเป็นไงเนี่ยเราตรงนี้นะ เสือเว้ย เฮ้ยมันมีเสือด้วยวะเสือน้อยด้วยวะ เฮ้ย ทำไมเสือตัวนี้ตัวเล็กด้วยวะเฮ้ยไอเสือ เสือ ทำไมตัวเล็กอะ ไอ้ยะ นี่เสือน้อยเสือน้อย โอ้ยมีสองตัวด้วยนี่ตัวหนึ่งซุ่มอยู่เนี่ย ไอ้ยะมีขู่ด้วยโอ้โหนะ ไอ้ยะดูเว้ยดูเว้ยไอ้เสือน้อยเว้ย เฮ้ยเรามีเสือเว้ย แม่มีเสือด้วยเสือน้อยมันขู่เราด้วย อ่า ต้องรับสบายใจแล้วนี่ แม่ เดี๋ยวต้อง พักแป๊บหนึ่งนะขับรถมันเหนื่อยนะ จุดเลือกจอดจอดนอนเลยนะ มันอยู่ใกล้กับสนามช้างนะเนี่ย เนี่ยอยู่เนี่ยประมาณกิโลหนึ่งเนี่ยตรงไฟเนี่ยเนี่ยสนามช้างนะที่บุรีรัมย์นะโหสบายเลย ใกล้ๆเลยนะเพราะว่าดูแล้วก็คือตรงเนี้ยมันอยู่อำเภอเมืองนะอยู่กลางเมืองเลย ตอนนี้ลุงก็ นั่งปล่อยอารมณ์ไปเรื่อยๆนะสบายๆนะ ที่นี่เจ้าของรีสอร์ทเขาใจดีนะเขามาพูดมาคุยเขาบอกว่าตรงเนี้ย โอ้เป็นที่ที่ ถ้าช่วงหน้าหนาวนะเขาบอกว่าโอ้โหคนเยอะเต็มเลยนะ อากาศดีมากเลยเขาบอกหน้าหนาวหนาวมากนะหนาวจับใจแล้ว เพราะตรงนี้มันมีบ่อน้ำใช่ไหมบ่อน้ำลึกอะที่บอกว่า มันเป็นบ่อระเบิดระเบิดหินเนี่ยลึกสามสิบเมตรอะน้ำน้ำมันผุดมาจากใต้หินนะน้ำจะเต็มตลอดเลย เนี่ยตอนนี้เราก็นั่ง ชมบรรยากาศเนี่ย สบายสบายจิบน้ำมะตูมนิดหน่อย นะแล้วก็ สนามช้างก็อยู่ไกลๆนู่นนะประมาณสักกิโลหนึ่งเนี่ยสนามช้างอารีนานะ เนี่ยโอ้ตอนนี้ฟ้าแลบฟ้าร้องไม่รู้คืนนี้ฝนจะตกไหมแต่อากาศตอนนี้ไม่ร้อนนะอากาศแบบสบายๆนะ กินน้ำมะตูมมาดู
สนามนะฮะ
โอ้ยมื้อเย็นเรามีไข่สองฟองนะ
กรรมการก็ยังถ่ายอยู่ตรงนี้นะฮะ
น่าจะพอเนี่ยเอ๊ะ
ทีนี้ก็โอเคครับ
กินไข่บำรุงไข่
แต่ว่าคืนจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า
โปรตีนทั้งนั้นนะ
เออ
โอ้สบายใจแล้วเรามีไข่ต้มนะ
จะนอนกันได้ไหม
เนี่ยมื้อเย็นของลุงไข่ต้มนะ
อ๋อเรานะฮะ ครับ น้ำค้างบานเลย
สบายสบายไม่ต้องเยอะ
ดูสิฮะ
กิน เพื่ออยู่อยู่เพื่อกิน กินเอาอิ่มนะ ได้โปรตีนด้วยไข่ต้มง่ายสุดละ
ถุงผ้าตากไว้นะฮะเหมือนได้ซักใหม่
อร่อยจริง
นะฮะ
อื้อหือ
จริงๆนะฮะก็คงได้ออกสายๆนะครับวันนี้
สุดยอด ไข่ต้มไปไหนอย่าลืมพกไปด้วยนะ โปรตีนชั้นยอดนะเข้านะ ไม่รู้ว่าลูกจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหดูฟ้าแลบฟ้าร้องเลยนะเนี่ยลมตรึมเลยนะ ต้องมาลุ้นกันว่าคืนนี้เราจะรอดไหมเนี่ย โอ้แต่เราก็อยู่ในเต็นท์แล้วนะ มาเราสบายแล้วอันนี้อยู่ข้างบนนะ แต่อันนี้ไม่ร้อนนะเพราะว่าลมตรึมเลยแหละ โอ้โห แต่ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะ เขาพยากรณ์บอกว่าฝนจะเข้านะลมด้วย ลานที่เรามากางนี่เป็นลานของเอกชนนะเขามีรั้วปิดด้วยนะ ปลอดภัยแน่นอนนะไม่มีใครมายุ่งแน่มันเป็นลานส่วนตัวนะกว้างเนี่ย สบายใจได้นะ หลับสบายแน่วันนี้อากาศไม่ร้อนด้วย โอ้สบายนะเนี่ย อากาศจะเย็นด้วยซ้ำเลยเนี่ยแต่เรามีผ้าห่มนะไม่เป็นไร ดึกๆน่าจะเย็นน่าจะหนาวนะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไงนะว่าจะหนาวไหมโอ้ตรงนี้ฟ้าแลบมากนะ โอ้โหดูดิไม่รู้คืนนี้จะรอดไหมเนี่ย โอ้โหดู ฟ้าแลบแบบน่ากลัวนะ ดูดิดูโอ้โห จะรอดไหมคืนนี้อืมดู ดู แต่เต็นท์เรานะเจ้าอยู่นะดูแล้วเนี่ย ฟ้าแลบแบบ น่ากลัวนะ ตอนนี้เราอยู่ในเต็นท์นะ โอ้โหดูฟ้าแลบเลย ดู ดูฟ้าแลบนี้ไม่รู้จะ รอดไปได้คืนนี้ ดูฝั่งนี้เนี่ย นี่เป็นบ้านของเจ้าของนะเดี๋ยวดูใบไม้ดิ โยกเยกโยกเยกตรงนี้ โอ้โห เสียงลมเริ่มมาแล้วเนี่ย ฟ้าแลบแป๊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 บเลยนะ ดู โอ้ ฟังเสียงลมนะ เนี่ยตรงนี้ก็อากาศเย็นสบายนะอยู่ตรงนี้ มาลุ้นกันนะ ว่า จะรอดไหม คืนนี้ โอ้โหดูเสียงฟ้าร้องไกลๆ ดู นี่เป็นเสียงลม ตีเต็นท์ เห็นไหมอันนี้ บับบกเนี่ย วันนี้อากาศไม่ร้อนนะ มันมีลมนะมีลมเหมือนจะมีพายุฝนนะ โอ้ตู่เขาบอกว่าจะมีพายุฝนเข้านะ ลมก็เลยมาตึมเลยทำให้ นอนรนอยู่บนเต็นท์นะไม่ร้อนนะ เพราะลมมัน มาตลอดเย็นสบายนะ แต่ตอนนี้ฝนยังไม่ตกนะ เดี๋ยวเราจะนอนเล่นสักแป๊บหนึ่ง จะงีบนอนก็หลับไปเลยดีกว่านะ งั้นเราจะลาก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันราตรีสวัสดิ์นะครับ สวัสดีครับ เช้าละ บรรยากาศรอบนอกนะ โอ้เมื่อคืนนี้นึกว่าฝนจะตกนะ ฟ้าแลบทั้งคืนเลยฟ้าร้องเลย ลมโกรกลม ลมพอสมควรเลยนะ แต่ทำให้อากาศไม่ร้อนนะโอ้โชคดี แต่ฝนไม่ตกนะ นึกว่า เละซะละไม่เละฮะ แต่ก็ทำให้ไม่ร้อนนะโชคดี ที่มันอยู่บรรยากาศรอบๆนะเมื่อคืนเรามามืดเลยไม่เห็นวิวเลยนะ โอ้นี่มาดูกันโอ้โหดู อันนี้โอ้นอนแล้วเนี่ย มันเป็นบ่อน้ำมันเนี่ย เมื่อคืนนี้เรา มองไม่เห็นยังเยอะนะตอนนี้มาดูดิว่าสวยไหม โอ้โห บ่อนี่ใหญ่อะเนี่ย เนี่ยเขาว่าเป็นบ่อหินเก่านะเขาระเบิดหินเมื่อก่อนนะประมาณสักห้าหกสิบปีก่อนเนี่ย เขาระเบิดหินเนี่ย ไปทำทางรถไฟมาฮะ เขาบอกลึกสามสิบเมตรนะบ่อเนี่ย ไม่มีแห้งนะ ตอนนี้เขาใช้เป็นน้ำประปา ในโซนนี้เลยนะ นี่ที่เราเห็นที่นู่นไกลๆเนี่ยสนามช้างนะช้างอารีนานะ เนี่ยห่างกิโลเดียวเอง เนี่ยแถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านคนนะ รอบๆเหมือนชนบทนะแต่จริงตรงนี้คือเป็นอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะฮะ เนี่ยอ่างนี่ลงลงไม่ได้เนี่ยมันมีรั้วกั้นอยู่เป็นที่เขากั้นไว้นะเขาบอกมันลึกนะเป็นหน้าผานะตรงนี้ เป็นหน้าผาอย่างนี้ อากาศ สดชื่นนะ ดีทีเดียว โอ้ อากาศเย็นสบายนะ โอ้โห โอ้ อากาศดีทีเดียว เก็บรองเท้าเราอยู่นี่ โอ้บาท ยามเช้า สบายสบายนะ ท้องฟ้าก็เมฆเต็มอยู่นะ แต่ฝนไม่ตกนะ โชคดีนะ บ้านสวนผาหิน ก็เขาคงตั้งชื่อตาม สภาพแวดล้อมมันนะ เนี่ยที่เขาบอก เป็นบ่อใหญ่นะ บ้าน พักก่อนนี้ อ๋อนี่ โอ้โหหน้าผาโอ้โหนี่ไงเป็นหน้าผาที่บอกไงผาหิน ลึกนะเนี่ย เนี่ยเป็น ใหญ่กว้างเลยนะ มีเกาะกลางด้วย โอ้โห เนี่ย นี่ดูสภาพโอ้โหนี่ตรงนี้ สร้างใกล้มากเลยห่างแค่เมตรเดียวนะลึกลงไปเกือบสิบเมตรอย่างนั้นนะ ดูน้ำ นี่มี ชาวบ้านบ้านของชาวบ้านด้วยนะ ในสนามช้างอะไรน่าเห็นนี่นะตรงนี้ใกล้ๆกิโลเดียว โอ้มีปลาเนี่ย นี่เขาใช้แผงโซลาร์เซลล์ สุด อ๋อนี่ทางออกอยู่นี่นะ โอ้นี่ถนนนี่ เข้ามาข้างนี่แล้ว โอ้เนี่ยทางไปนู่น อันนี้จะเห็นชัดเลยนะ เห็นชัดเลยว่า บ่อนี่ใหญ่จริงๆนะเป็นร้อยไร่นะเขาบอกลึกสามสิบเมตรนะ เมื่อก่อนเขาจะใช้ไดนาไมต์นะระเบิดหินนะ ไม่สามารถที่จะใช้แมคโครจกได้นะ ต้องใช้ไดนาไมต์อย่างเดียวระเบิดอย่างเดียวระเบิดหินนะ อืมนี่ อากาศเย็นสบายนะเนี่ย นี่เขาทำรั้วสวยนะ รั้วคาวบอยนะ เนี่ยพื้นที่กว้างนะ กางเต็นท์ได้ได้เยอะเหมือนกันสามสี่ เขาบอกได้ประมาณเกือบสามสิบแล้ว เนี่ยเขาจะมีบ้านบ้านอยู่สามหลังนะเป็นทรงนอร์ดิกนะ นี่คือบ้านของเจ้าของนะ เนี่ยเขามีห้องน้ำสองที่นี่คือห้องน้ำ นี่ก็มีห้องน้ำอีก เนี่ยอันเนี้ยบ้านทรงนอร์ดิกนะ เนี่ยประตูทางออกเขามีรั้วปิดกันนะ ปลอดภัยนะ เขาคิดค่าจอดแค่ร้อยเดียวเองนะ แต่ถ้าใช้ไฟเขาคิดอีกร้อยหนึ่งก็เป็นสองร้อยนะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจห้องน้ำกันนะ เป็นยังไง นี่เขามีชิงช้าด้วยเนี่ย อืมเนี่ย โอ้ เขาจะไปที่นั่งหมอรถไฟนะ แต่ไม่ใช่นี่เป็นปูนนะทำขึ้นมานะไม่ใช่ไม้จริง แต่เนี่ยไม้จริงที่นั่น เนี่ยมาสำรวจห้องน้ำก่อน อ๋อนี่มันมีที่ ซิงค์ล้างจานนะเนี่ยอ๋อ อันนี้ก็ ที่ล้างหน้านะ เนี่ยเป็นห้อง เนี่ยเป็นห้องน้ำนะแยกชายหญิงนะเนี่ย นะมีไฟด้วย จะดูนะ ภายใน มีเครื่องทำน้ำอุ่นเลยไหม ห้องน้ำก็เป็นแบบชักโครกนะ นี่เขาให้ ครีมอาบน้ำมาด้วยนะเนี่ย โอ้ดีนะ เครื่องน้ำอุ่นก็โอเคนะ ใช้ได้นะสะอาดนะ เดี๋ยวเราจอดนู่นใกล้ๆสบายเข้าห้องน้ำสบายเลย อืม อ๋อนี่โถฉี่ห้องหลังนะเนี่ย อ๋อนี่อยู่ห้องหลังนะโถฉี่ เดี๋ยวมาสำรวจห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะ นี่ก็แยกชายหญิงมา อ๋อนี่ก็เหมือนกันนะก็มี ที่อาบน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ เป็นชักโครกเหมือนกัน ก็สะอาดกว้างขวางนะแล้วมีรองเท้าให้เปลี่ยนด้วยนะ ถอดแล้วก็ใส่รองเท้าเข้าไป อืมสะอาดโอเคนะ อืม ก็ห้องน้ำก็ มีสี่ห้องนะ แยกหญิงชายไม่มีชักโครกด้วย บ้านสวนผาหิน นี่เขามี ที่ทำรอบกองไฟนะ เขาบอกตรงนี้เนี่ยถ้าหน้าหนาวเนี่ยเขาจะเอาโต๊ะเนี่ยออกแล้วสุมไฟเนี่ย คนไงมานั่งรอบกัน ใต้ต้นมะขามนะมะขามใหญ่ นะ กลางวันก็ไม่น่าร้อนนะครับมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่นะ มีที่เล่น ต้นไม้สักอันเนี้ย เขาปลูก นี่เหมือนเขาปลูกต้นไม้ไว้บังลมนะครับเขาเพิ่งปลูกได้สองสามปีนะ น่าจะเป็นต้นมะค่าต้นมอกกานีต้นอะไรเนี่ย ทางนี้นะ อีกหน่อยถ้ามันโตมันก็จะบังลมเขาบอก แต่ถ้าหน้าหนาวลมจะเข้าไปทางนี้เขาบอกหนาวมากนะ หนาวจับใจฮะเดี๋ยวสงสัยเราก็ต้องหาโอกาสมาอีกสักครั้งนะช่วงหน้าหนาวนะ มาสัมผัสอากาศหนาวว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาชมห้องนะเขาก็จะมีห้องพักด้วยคืนละหกร้อยเนาะ
ใช่ครับ
หกร้อยก็จะเป็น ลักษณะทรงทรงนอร์ดิกนะมีสามหลังสามห้อง
ใช่ใช่
เนี่ยมาดูภายในว่าเป็นไงนะ โอ้สวยสะอาดทีเดียวนะ โอ้นี่มีสองเตียงนะ อ๋อนี่ข้างในมีตู้เย็นด้วยนะ นี่ห้องน้ำห้องน้ำก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย อืมสวยงามทีเดียวกว้างขวางนะเนี่ยมีทีวีให้ด้วยนะ โอเคเลยนะเนี่ย อ๋อ
ใช้คีย์การ์ด
อืมอ๋อ อ๋อนี่เขาจะใช้คีย์การ์ดในการเสียบเลย ไฟจะได้ติดอ๋อก็เหมือนโรงแรมนะ อ๋อเนี่ยสภาพโอเคเลยฮะเนี่ยมันก็สองคนสบายสบายนะ
เตียงได้
เออหกร้อยเองฮะ โอ้ถูกมากอันเนี้ย อืมเนี่ยออกไปปุ๊บก็บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โหโล่ง กว้างลานกลางเต็นท์จอดรถแล้วแต่สวยๆนะ เนี่ยปลอดภัยนะเพราะว่าทางเข้าออกมีรั้ว เปิดปิด สวยงามทีเดียว นะครับ กำลังมานะเนี่ยเนี่ย
โปรยเลย
กำลังโปรยเลยนะโอ้อากาศดีฮะอันนี้หน้าร้อนนะแต่ว่าฝนจะตกเลยแยกไม่ออกว่าหน้าร้อนหรือหน้าฝนหรือหน้าอะไรกันเนี่ยโอ้แต่ก็ดีฮะฝนตกอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวสักพักเราก็จะเตรียมตัวกลับนะ แล้วฮะตอนนี้เราเก็บบ้านเราเรียบร้อยนะทันเวลาพอดี นี่ฝนกำลัง จะตกพอดีนะ เราต้องรีบเก็บนะ เดี๋ยวมันชื้นนะเก็บยากเลยนี่ เก็บง่ายนะแป๊บเดียวจบแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะ